สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ ผ่านบ้านต้องนะครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ เราก็เดินทางมาตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองหรือว่าถนนชยางกูลนะครับจากจังหวัดอุบลถึงจังหวัดหนองคายนะครับ ก็เริ่มจาก จังหวัด หนองคายผ่านมาบึงกาฬ ผ่านจังหวัดนครพนมนะครับ ผ่านจังหวัดอำนาจเจริญไปถึงอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านต้องนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ บ้านต้องนะครับ ตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับบ้านต้องก็จะมี ร้านอาหาร นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทาง ผ่านไปผ่านมาก็จะมีพวก ร้านขนมจีนนะครับ ขนมจีนมี น้ำยาหลายๆอย่างนะครับสำหรับบ้านต้องนะครับ เราก็เดินทางผ่านไปนะครับจะผ่านบ้านต้องนะครับข้างหน้านะครับ บ้านต้องตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับ บริเวณ บ้านต้องนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของบ้านต้องนะครับ กว่าห้าร้อยปีมาแล้วนะครับที่ ราษฎรจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับ ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน ที่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงนะครับ ก็คือ ย้ายมาจาก ทางด้านสปป.ลาวนะครับมาอาศัยอยู่ ทางด้าน จังหวัดนครพนมของประเทศไทยนี่แหละครับมาห้าร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็น มีผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับมีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับขึ้นเป็น จำนวนมากนะครับมีลักษณะ ก็คือเป็นลูกกระท้อนนะครับกระท้อน ซึ่งภาษา อีสาน เรียกว่าหมากต้องนะครับลูกกระท้อนนะครับเรียกว่าหมากต้อง จึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านต้องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ สำหรับบ้านต้องนะครับก็มีหมากต้องนะครับต้นหมากต้องนะครับหรือว่าต้นกระท้อน ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็จึงได้ตั้งชื่อ ตามที่มีต้นไม้นะครับตามที่ มี ต้นหมากต้องเยอะนะครับหรือว่ากระท้อนนะครับ สภาพทั่วไปของตำบลฝั่งแดงนะครับ ก็เป็น ตำบลฝั่งแดงก็จะมีอยู่สิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ ด้านทิศเหนือก็ ติดกับ ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ด้านทิศใต้ก็ ติดกับตำบลอุ่มเม่านะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ทิศตะวันออกติดกับตำบลน้ำก่ำนะครับและ ลำน้ำโขงนะครับ ทิศตะวันตกก็ติดกับตำบล นาหนาดนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับบ้านต้องนะครับตำบลฝั่งแดงนะครับ ข้างหน้าไปก็เป็นอำเภอธาตุพนมนะครับ เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับ มุ่งหน้าจะไป อำเภอธาตุพนมนะครับจากบ้านต้องนะครับ เนี่ยครับถนนที่เราเห็นนะครับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองหรือว่าถนนชยางกูลนะครับ เราก็ไปต่อไป อำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ